สถาบันวิจัยดาราศาสตร์แห่งชาติองค์การมหาชนหรือ NARIT เปิดโผ สิบ ปรากฏการณ์ดาราศาสตร์น่าติดตามปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ เตรียมชมจันทรุปราคาเต็มดวง ดาวอังคารใกล้โลก ดาวศุกร์สว่างที่สุด ดาวเสาร์ไร้แหวน ดวงจันทร์ใกล้และไกลโลก รวมถึงฝนดาวตกและดาวเคียงเดือนมีให้ติดตามชมตลอดทั้งปี ซึ่งปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ช่วงต้นปีครับ แนะนำว่าอย่าพลาดกับดาวอังคารใกล้โลก และดาวอังคารอยู่ตรงข้ามดวงอาทิตย์ ในคืนวันที่ สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวอังคารจะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้โลกที่สุด ระยะห่างประมาณ เก้าสิบหก ล้านกิโลเมตร จากนั้นจะโคจรไปอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามดวงอาทิตย์ในวันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ช่วงดังกล่าวสามารถสังเกตการดาวอังคารได้ตลอดทั้งคืน ปรากฏสว่างเป็นสีส้มแดงบนฟ้า หากชมผ่านกล้องโทรทัศน์กำลังขยายตั้งแต่ หนึ่งร้อย เท่าขึ้นไป จะเห็นพื้นผิวน้ำแข็งสีขาวบริเวณขั้วของดาวอังคารได้ ปรากฏการณ์นี้เกิดขึ้นทุกๆ ยี่สิบหก เดือนนะครับ ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์อันถัดไปนี้น่าสนใจครับ เป็นดาวศุกร์สว่างที่สุดเกิดขึ้นสองครั้งในรอบปีนี้นะครับ ครั้งแรกช่วงหัวค่ำของวันที่ สิบหก กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางทิศตะวันตก และช่วงรุ่งเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ทางทิศตะวันออกนะครับ ปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์โผที่สามก็คือ ดาวเสาร์เสมือนไร้วงแหวน ช่วงวันที่ ยี่สิบสาม ถึง ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์จะปรากฏเสมือนไร้วงแหวน เป็นมุมมองจากโลกที่จะเห็นลักษณะนี้ทุกๆ สิบห้า ปี แต่ช่วงวันดังกล่าว ดาวเสาร์อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์ จึงขึ้นและตกในเวลากลางวัน ส่งผลให้สังเกตการณ์ได้ยาก ผู้สนใจแนะนำชมช่วงดาวเสาร์ใกล้โลกที่สุดในรอบปีของวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ โดยเฉพาะดาวเสาร์ใกล้โลกที่สุดในรอบปี คือวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวเสาร์จะโคจรมาอยู่ในตำแหน่งตรงข้ามกับดวงอาทิตย์ จึงมีระยะใกล้โลกที่สุดในรอบปี ห่างจากโลกประมาณ หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้า ล้านกิโลเมตร สังเกตการณ์ได้ตลอดทั้งคืน และแม้ว่าช่วงดังกล่าวจะไม่ปรากฏเสมือนไร้วงแหวน แต่ระนาบวงแหวนยังคงมีมุมเอียงที่เล็กน้อย จึงเห็นเป็นดาวเสาร์พร้อมวงแหวนบางๆครับ ปรากฏการณ์ถัดไปก็คือ จันทรุปราคาเต็มดวง ไฮไลท์เด่นที่น่าจับตามองที่สุดในปีนี้ เป็นจันทรุปราคาเต็มดวงของไทยที่เกิดขึ้นครั้งแรกในรอบ สาม ปี ล่าสุดเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เกิดขึ้นในคืนวันที่ เจ็ด ถึงเช้ามืดวันที่ แปด กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาช่วง สี่ทุ่มยี่สิบเก้านาทีถึงตีสามห้าสิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยนะครับ คลาดเต็มดวงเวลาประมาณเที่ยงคืนครึ่งถึงตีหนึ่งห้าสิบสามนาทีช่วงดังกล่าวดวงจันทร์เต็มดวงจะปรากฏเป็นแสงสีแดงอิฐนานถึงหนึ่งชั่วโมงยี่สิบสองนาทีประเทศไทยมองเห็นได้ด้วยตาเปล่าตลอดปรากฏการณ์นี้เลยครับและยังมีปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้และไกลโลกที่สุดในรอบปีนะครับเป็นปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงไกลโลกที่สุดในรอบปีตรงกับวันที่ สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจันทร์เต็มดวงจะมีขนาดปรากฏการณ์ว่าเล็กกว่าปกติเล็กน้อยและปรากฏการณ์ดวงจันทร์เต็มดวงใกล้โลกที่สุดในรอบปีตรงกับวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดวงจันทร์จะเต็มดวงและมีขนาดใหญ่ปรากฏใหญ่กว่าปกติเล็กน้อยครับ ฝนดาวตกที่น่าติดตามครับเป็นฝนดาวตกที่เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นประจำทุกปีครับเกิดจากโลกโคจรเข้าตัดผ่านสายธารเศษหินและฝุ่นในอวกาศที่ดาวเคราะห์น้อยและดาวหางทิ้งเอาไว้ไฮไลท์เด่นๆของฝนดาวตกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คือกลุ่มฝนดาวตกเจมินิดอัตราการตกถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ดวงต่อชั่วโมงในคืนวันที่ สิบสี่ และ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ปีนี้ไม่มีแสงจันทร์รบกวนจะเห็นได้อย่างเด่นชัดเลยครับ สำหรับปรากฏการณ์ดาวเคียงเดือนและดาวเคราะห์ชุมนุมสามารถให้ชมได้ตลอดทั้งปีเลยครับได้แก่ดวงจันทร์เคียงดาวเสาร์คืนวันที่ สิบแปด มกราคมดาวศุกร์เคียงดาวเสาร์คืนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ดวงจันทร์เคียงดาวเสาร์ สิบเอ็ด เมษายนดาวพุธเคียงดาวเสาร์ ยี่สิบห้า เมษายนดวงจันทร์เคียงดาวศุกร์และดาวเสาร์ ยี่สิบหก เมษายนดวงจันทร์เคียงดาวพุธ ยี่สิบเก้า เมษายนดาวศุกร์เคียงดาวเสาร์ สอง พฤษภาคมดวงจันทร์เคียงดาวพอลลักซ์และคลัสเตอร์ซึ่งจะเป็นปรากฏการณ์คล้ายกับพระจันทร์ยิ้มในค่ำคืนของวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนะครับและยังมีดวงจันทร์เคียงดาวเสาร์ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมดวงจันทร์เคียงดาวศุกร์ หนึ่ง มิถุนายนและดวงจันทร์เคียงดาวอังคาร สิบสอง สิงหาคมและสุดท้ายครับดาวศุกร์เคียงดาวพฤหัสบดีก็น่าติดตามชมกันตลอดทั้งปีเลยนะครับส่วนปรากฏการณ์ดวงอาทิตย์ตั้งฉากของประเทศไทยครับจะมีช่วงของเดือนที่จะมีการผ่านจุดศีรษะของเราสองครั้งในรอบปีนะครับครั้งแรกในเดือนเมษายนถึงเดือนพฤษภาคมเริ่มจากภาคใต้ไล่ขึ้นไปเรื่อยๆถึงกรุงเทพมหานครตรงกับวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และจบที่ภาคเหนือในเดือนพฤษภาคมครับ ส่วนครั้งที่สองอยู่ในช่วงเดือนกรกฎาคมถึงเดือนกันยายนโดยจะเริ่มจากภาคเหนือปลายเดือนกรกฎาคมไล่ลงไปจนถึงกรุงเทพมหานครตรงกับวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้า ห้าร้อยหกสิบแปด และจบที่ภาคใต้ในช่วงเดือนกันยายน ช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์ผ่านจุดเหนือศีรษะ หรือที่เรียกว่าตั้งฉากกับประเทศไทย จะแตกต่างไปกันแต่ละพื้นที่นะครับ สังเกตได้จากเงาจะตกอยู่ใต้วัตถุพอดี เสมือนไร้เงาในช่วงวันนั้นครับและปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่เกี่ยวข้องกับฤดูกาลทางดาราศาสตร์ ก็จะมีการกำหนดฤดูกาลต่างๆของแต่ละวันนะครับ อย่างเช่นวันที่ ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันวสันตวิสุวัตช่วงเวลากลางวันเท่ากับกลางคืน นับเป็นวันที่ประเทศทางซีกโลกเหนือย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ ส่วนซีกโลกใต้ย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง วันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันคริสมายัน ช่วงเวลากลางวันยาวนานที่สุดในรอบปี นับเป็นวันที่ประเทศทางซีกโลกเหนือย่างเข้าสู่ฤดูร้อน ส่วนซีกโลกใต้ย่างเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เป็นวันศาสตร์วิสุวัตช่วงเวลากลางวันเท่ากับเวลากลางคืน นับเป็นวันที่ประเทศซีกโลกเหนือย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ร่วง ส่วนซีกโลกใต้ย่างเข้าสู่ฤดูใบไม้ผลิ และในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันเหมายันครับ เป็นช่วงเวลากลางคืนยาวนานที่สุดในรอบปี นับเป็นวันที่ประเทศซีกโลกเหนือย่างเข้าสู่ฤดูหนาว ส่วนซีกโลกใต้ย่างเข้าสู่ฤดูร้อนนั่นเองครับอสมทเชียงใหม่จึงขอเชิญชวนติดตามชมปรากฏการณ์ทางดาราศาสตร์ที่น่าสนใจของทางสดรหรือว่า NARIT นะครับ ที่มีแผนการจัดกิจกรรมสังเกตปรากฏการณ์ต่างๆ ตลอดทั้งปี แล้วกลับมาติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ครับ กับทางอสมทเชียงใหม่นะครับ